ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันลอยกระทงที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนนะคะ อ่ะ วันนี้วันลอยกระทงเป็นลอยกระทงที่ไหนกันดีทุกคนนะคะ ก็ลอยความทุกข์ความโศกความเศร้าทิ้งไปนะคะทุกคน อ่ะ แล้ววันนี้มาดูทองกันค่ะ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ศุกร์สุดสัปดาห์ก่อนศุกร์สัปดาห์เราไปดูวันกริปไอ้กราฟ week กันหน่อยนะคะ ตามที่คาดเลยนะคะว่า week เขาขึ้นมาสองแท่งนะคะ แท่งนี้เขาจะต้องพักตัวนะคะ ก็จะต้องเป็น week ที่เขา sideway แล้วก็เป็นไปตามคาดนะคะ วันศุกร์ week วันนี้ก็น่าจะจบแค่ประมาณนี้นะคะ เนาะก็อ่า sideway อยู่ในกรอบยังไม่ไปไหนนะคะ ยังไม่ได้ทำยังไม่ทำ new low แล้วก็ไม่ได้ทำ new high นะคะ ก็ยังอยู่ในกรอบ sideway นะคะ อ่าทีนี้ไปดู day ค่ะ day เมื่อวานน้องจบแดงค่ะ แต่เป็นแดงที่ก็ไม่ได้ new low เราก็ไม่ทำ new high มันก็คือ sideway อย่างที่บอกนะคะเนาะก็จบแดงนะคะ เรามองไหนมองมองทางไหนก็มันเหมือนแบบเป็นจบแดงที่ย่อก็ได้เพราะแท่งก่อนหน้านี้เขาเขาเขียวมาถูกไหมคะ แล้วเขาก็ลงมาเป็นการย่อก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ณตอนนี้เวลาบ่ายเกือบบ่ายสามเนาะเขาก็ค่อยๆลงมาแล้วไหลลงมานะคะอ่ะก็ต้องลุ้นค่ำนี้ค่ะว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ในใจยังคิดว่าไม่น่าจะไปไหน เพราะว่าเพราะว่าอ่าวันศุกร์แล้วนะคะ แล้ววันนี้ไม่มีข่าวอะไรรับเลยนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวไปดู time frame เล็กกัน เอช สี่ นะคะ เอช สี่ เห็นอะไรไหมตอนนี้ เอช สี่ เห็น pattern อะไรบ้างล่ะ เห็นอ่าเหมือนคล้ายๆเขาทำ saucer นะคะทำ saucer หรือทำ head and shoulder ก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้ถ้าถ้า head and shoulder ไหลตรงนี้เวลาเกินละ แต่เขายังไม่มาทำคลุมสักทีนะคะ เขาอาจจะทำ saucer ค่ะ การทำ saucer ก็คือเนี่ยเขาน่าจะแบบโค้งๆลงมาตรงนี้ แล้วก็ค่อยโค้งอีกรอบ แล้วก็ค่อยลงนะคะ ก็จะเป็นหยักเพิ่มขึ้นว่างั้นเถอะ มันไม่ใช่ไหลแค่ไหลซ้ายไหลขวาแล้วมันจะเป็นหยัก อ่า ตรงนี้ก็เหมือนกับการลง ถ้าลงมาถึงตรงนี้ได้ก็จะเป็นการเป็นเป็นจบถ้วยแล้วเหลือแค่หูถ้วยนึกออกไหมคะ เหลือถ้วย เพราะฉะนั้นสรุปได้คือวันนี้น่าจะ sideway อยู่ในกรอบนี้ค่ะ ยังไม่เกินยังไม่ไปไหนนะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้าช่วงช่วงประมาณหนึ่งประมาณวันจันทร์ถึงวันพุธอ่ะเราก็น่าจะเจอการโค้งทำหูถ้วยอีกรอบนะคะ ถ้าจินตนาการไม่ผิดไว้น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็อ่า เอช สี่ ตอนนี้กำลังจินตนาการว่าเขาน่าจะทำ pattern อย่างที่ว่านะคะ ทีนี้เราก็เก็บกำไรใน time frame เล็กไปค่ะ เอช หนึ่ง ตอนนี้เห็นไหมคะว่าเขาก็ค่อยๆทำกราฟเกินเนาะทำทำกราฟเกินมาแล้วนะคะทำกราฟเกินมาแล้ว แล้วก็เหลือการกลับไปย้ำนะคะ เก็บกำไรกราฟเกินเอาร้อยส่งร้อยก่อนนะคะ ทุกคนเนาะก็เขายังอยู่ในกรอบ sideway นะคะ รู้รู้การเล่นในกรอบเนาะก็คือการเล่นกรอบบนลงล่างกับกรอบล่างขึ้นบนกรอบบนลงล่างนะคะ ก็หาแล้วแนวรับต้านอันนี้กราฟเกิน แล้วก็รอเขาส่งมาให้ครบร้อยนะคะ ก็รอการกลับไปย้ำค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแนวรับอยู่หนึ่งหนึ่งแนวนะคะ ถ้าเขาทะลุได้ก็ตรงนี้เนี่ยหลุดแน่นะคะ เพราะว่าถ้าเขาหลุดตรงนี้มาได้เนี่ยตรงนี้เป็นรับอ่อนแล้วนะคะ ก็จุดรับอีกทีก็อยู่ตรงนี้นะคะ แต่คิดว่าไม่ไปไหนมากก็อยู่ในกรอบนี้ค่ะเนาะก็เก็บกำไรกราฟเกินไป เรื่อยๆ แล้วก็เล่นใน time frame เล็ก ถึงแม้จะเป็น time frame เล็ก แต่ถ้าเป็นทองเนี่ยเรายังเก็บกำไรกับเขาได้อยู่นะคะ pip เขาค่อนข้างจะวิ่งเยอะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ตอนเย็นไม่มีซูมนะคะ เพราะว่าเราจะไปลอยกระทงกันนะคะ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวก็จะส่งไปในห้องนะคะ ทุกคนไปละค่ะ